อย่าไปตำ
เออนี่ละพริกนี่ละมันตำแจ่วแซ่บอ่ะ
ไปเฮ็ดอืม อืม
ขนลงมาเบิดเลย
อืม
เอาขึ้นไปไว้กันก็ได้พ่อ
เอาขึ้นไปไว้ก็สิลืม
เอาไปตำแก้ว บ่หาอยู่พุ่นบ่มี
ก็ชาร์จไว้เลยชาร์จชาร์จไว้มีเวลาอีกเที่ยงนน
เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ทันได้กลับอีกสองวัน
<laughs> ก็สิบอกกำหนดกฎเกณฑ์แล้วเนาะ
มาโทษ
อืม
เฮ็ดหลาย
คักแท้ เป็นเด็กเกย์
เอาเทน้ำใส่นี่เลยเนาะ
โอ้พ่ออันนั้นเดีย ฮะ
ไม่
เทน้ำใส่นี่เลยเนาะ
อันนั้นก็ได้ว่าอย่างไรนั่นก็ได้
อันนี้เดี๋ยว เอานี่เอาใส่ที่
เครื่องอีหยัง
มันเผา โอ้ยน้ำยาคอนๆตัว
อืมกินเด้อยาย
โอ้ตุกข่อยกินแล้วนี่เนี่ยถามกับเพิ่นมันยังน่ะพากันกินเช้าว่างั้น
เอา อืม
กินแล้วเพิ่นก็เลยสินอนเล่นจ้ะ
พ่อเอาเข้ามาแม่อยู่ในห้องแม่นั่น
นี่เด้พี่เด้ก็เขาแม่พี่เด้ เห็นจัก ก็ต้องเอาลงมากก็ได้ดอกก็เขาอยู่พี่นี่เอาสองก็
เอาเรื่องกินอย่างอ้าวอันทอดหมูเนี่ย อืม นี่เผ็ดคักแท้
เดี๋ยวมันก็เป็นตาเผ็ดอยู่ ซื้ออยู่จากอยู่บ้านนะล่ะ
อืมบ้าน กินนั่น
ไอ้ลุงที่เนี่ย
แม่น
ลุงมันกินเผ็ดอะ บ่ได้อุ่นกินแบบนี้ได้ปะ
อ่ะคอยบอกว่าเอาเขาเอาเนื้อกินแหมทอดหมูไหม
บ่เห็น
อืมอันนี้ว่าของยา
เอาใส่ ผัก
อืมแซ่บแซ่บ
แซ่บกินผู้กิน
พ่อได้ใส่กรอกมาบ่
ผู้กินเผ็ดได้
เอา
ฮะ
ละ
ได้อยู่แม่นบ่
บอกเลืมพ่อหน่อยตัว
โอ้ตอนเช้าไม่ได้กลองกลางคืน
อืม นะ
แล้ว
ไม่รู้จักอ่ะยืนอยู่หน้าห้อง
ดูห้องน้ำอยู่นู่น
ก็นั่นแหละมา
ไม่
ไม่ใช่เจ้าถิ่นน่ะอย่ามาลีลา ใส่รองเท้ามา เดี๋ยว อ้าว
เอายายบ่กินเอง
ใส่มาไป
พากันกินอิ่มแล้วเดี๋ยวมันหมูทั่วเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมูทั่ว อันมีหมูมันก็ว่ากินไก่มันก็ไป
เบิ่งเพิ่นตำสี่สิบบาทบ่นี่ อู้ยกำไรหม่องใดวะ อันซ้อน
เฮ็ดแต่ไว้ลุงมันเอาตามที่คิด
หนูอาบน้ำยัง
ยัง ว่าสิอยู่อีกจักวันก็ หือสิอยู่อีกจักวันก็ สี่วันได้ไหม ได้ว่าซั่น
ต้องไปถามครูออมอยู่ได้ไหม
ว่าหันเพิ่นกำลังเว้ากับแม่เพิ่นอยู่เดะนี่
อืม ก็ตื่นแต่เช้าค่ะ แม่เพิ่นน่ะนะ
จักว่าเพิ่นก็สิ อยากเว้ากับลูกติผู้เมียแล้วก็สิว่า เดี๋ยวโทรมาหากัน ก็ก็กินในกองปีละเขาแล้วนั่นก็เอาใส่รถไปห้ามันทำทาง แล้วแต่เขาไปหอดบ้านเขาเขากินแล้วก็ไปอุ่น กินแน่ก็ได้ ชอบไปอยู่กับนายเทจ้ะล่ะ
อืม
เดี๋ยวส่วน
ใส่กินแบบนี้
ว่าจักกันกินอิ่มอะไรเดี๋ยวทั้งเนี่ยเดี๋ยวทั้งกินมาแตะบานงานแล้วเนี่ยขนมเส้นแล้วเนี่ย
อืม เอา
ทั้งลาบหมูเนี่ยลาบหมูเขาเอามาส่งว่าให้หันเนี่ย เขาจะเขาอันเขาเฮ็ดหลายวันนี้มันตักตักหาผ้าเขามันมันเลี้ยหลายเขาก็เลยตักอัน เขาเรียกเอาเลยว่าให้ลาบลาบหมู จะอยู่หรือจะไป ให้อยู่ โอ้ยนกสองหัวดอกตกล้างค่ะ เห็นปะ